ช่วงรักเลือกได้
ขี้หึงขี้หวงมากๆค่ะทำให้ทะเลาะกันบ่อย
รักเลือกได้วันนี้ เราอยู่กันที่คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ เรียกได้ว่าครั้งนี้ รวมคำถามเรื่องรักร้าวๆเอาไว้เพียบเลยค่ะ ไปชมกันเลยว่ารักรุ่นใหญ่จะช้ำใจแค่ไหนค่ะ
ถ้าสมมติว่าเราโดนแฟนนอกใจนี่ควรจะให้โอกาสเขาไหมครับ
อ๋อ
แฟนของหนูอะค่ะมีนิสัยที่ขี้หึงขี้หวงมากๆค่ะทำให้ทะเลาะกันบ่อย คือ
ตกลงเขาขี้หึงหรือขี้หวงมันต่างกันเยอะเนาะ
ก็ทั้งคู่อะค่ะไปไหน
คือหวงแล้วเลยหึงหึงหวง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมหนูหนูเคยดูพาดหัวข่าวในโทรทัศน์ไหมว่าฆ่ากันตายเพราะอะไร
ใช่ค่ะ
เพราะหึงหวง หวงเนี่ยมันต่างกับหึงนะพ่อแม่เขาหวงเราใช่ไหมแต่เขาหึงเราไหม ไม่เขาหวงเราเขาก็ไม่ฆ่าเราจริงไหมครับเพราะเขายังมีสติสัมปชัญญะใช่ไหมครับ ฉะนั้นหวงกับหึงนี่มันต่างกันตรงอันนึงมันยังมีสติสัมปชัญญะอยู่ อีกอันมันไร้สติไปแล้วจะไร้มากหรือไร้น้อยไม่รู้อ่ะเพราะฉะนั้นใครที่มีแฟนหึงหึง ผมผมโหวตได้ไหม ใครคิดว่ามีแฟนหึงหึงเอ่อมีประโยชน์บ้างยกมือสิครับ ใครคิดว่ามีแฟนหึงหึงอันตรายในอนาคตเยอะยกมือสิครับ โอเคครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคำตอบแทนผมแล้วเวลาที่แฟนเขาทั้งหึงทั้งหวงนั้นแปลว่าบางสิ่งบางเขาน่าจะเป็นคนซึ่งมี เขาเรียกอะไรนะจิตใจซึ่งอ่อนไหวง่าย ถูกไหมครับจิตใจซึ่งอ่อนไหวง่ายลูกเข้าใจคำว่าจิตใจซึ่งอ่อนไหวมากคือจิตใจไม่ค่อยมั่นคง self-esteem คือมีความมั่นคงในใจพวกนั้นเขาจะไม่ค่อยอะไรกับเราหรอกเขาเข้าใจแต่แบบนี้ก็คือเขาไม่มีความมั่นคงในใจถ้าเรายังอยากจะเป็นแฟนเขาเราก็ต้องกลายเป็นคนที่มีความมั่นคงแทน นะเข้าใจที่พูดนะก็คือเขาอาจจะต้องการหนูเป็นแม่คนที่สองเขานะหนูก็เป็นไปเถอะ
ทำไมเวลาที่เราผิดหวังในความรักเราถึงรู้สึกเสียใจและทรมานขนาดนี้ ทำไมเวลาทำใจถึงใช้เวลานานขนาดนี้แล้วต้องทำยังไงถึงจะเลิกคิดถึงและเลิกรู้สึกคะ
โอ้ยแหม น้องๆรู้ไหมครับเราทำรายการชูรักชูรักชูรสมาได้จะยี่สิบกว่าปีคำถามนี้คำถามที่คลาสสิกที่สุด และมันยังคงอยู่คู่กับโลกแปลว่าอะไรครับ แปลว่ามันก็ยังคงเป็นเรื่องของ ใจ เรื่องของจิต ซึ่งมันแก้ไม่ได้บางคนก็ไปได้เร็วบางคนก็ไปได้ช้าใช่ไหมครับแบบนี้เขาเรียกว่าผิดหวังไม่ใช่โลกใช่ไหมผิดหวังใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ผมถามน้องตรงๆเหอะ ถามน้องตรงๆเอาส่วนใหญ่ที่เห็นนะ ไอ้พวกที่เลิกกับแฟนน่ะ มีโอกาสฆ่าตัวตายกี่เปอร์เซ็นต์ น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง ใช่ไหมน้อยมาก แต่บังเอิญไอ้คนที่เป็นแบบนั้นมันเป็นข่าว เหมือนเครื่องบินมันบินทุกวันไม่เป็นข่าวเพราะว่าตกทีมเป็นข่าว ไอ้นี่ก็เหมือนกันจะเห็นว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยบอกว่าเสียใจ แต่สักพักก็มีแฟนใหม่ใช่ไหม ใช่ไหมแล้วมันจะบอกเร็วหรือช้ามันก็อยู่ที่เจอจะเจอแฟนใหม่หรือเปล่าใช่ไหมครับ เออ Whatever belong to you will stay with you what never belong to you will go away แปลว่าอะไร ใครจะไปคู่ของเราก็ต้องอยู่กับเราจริงไหมใครไม่ใช่คู่ของเราเดี๋ยวก็ไปเพราะคู่ที่มาอยู่กับเราจะก็มีคู่บุญกับคู่กรรมใช่ไหมจ๊ะ ใช่ไหมถ้าเกิดมาแล้วมีความรู้สึกทุกข์ร้อนไปซะเราก็มีความสุขอันนี้เขาเรียกว่าคู่อะไร คู่กรรมไปไปซะแต่คู่บุญเวลาอยู่มันจะเลิกกันไหมมันไม่เลิกกันหรอกลูกเชื่อผม เพราะว่าถ้าเกิดน้องเจอคู่บุญเมื่อไหร่น้องก็จะอยู่เขาต่อไปเรื่อยๆและมีความสุขใช่ไหมงั้นคนที่ไปให้จำไว้ว่ามันเป็นคู่กรรมคิดได้แค่นี้ก็มีความสุขแล้วใช่ไหมจ๊ะ
การที่เราต้องการอิสรภาพทางเพศ มันเป็นการทำให้เกิดผลกระทบต่อการรับการเข้าทำงานนะคะในบางองค์กรนะคะ อยากทราบว่าทางพวกเราและองค์กรนั้นๆเนี่ยจะมีแนวทางการแก้ปัญหาอย่างไรคะ
อิสรภาพทางเพศคือ พวกใครเคยเปิดคำว่าสิทธิทางเพศบ้าง เคยป่ะเดี๋ยวกลับไปเปิดให้หมดเลยนะครับเขียนว่า sexual rights นะครับเขาประกาศมาหลายปีแล้วเป็นสิทธิมนุษยชน ว่ามนุษย์นั้นมีสิทธิทางเพศในการที่จะเลือกเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องใดก็ได้ ถ้าเรื่องนั้นไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดวัฒนธรรมและไม่ได้ผิดคุณธรรม นะครับจะอยู่คนเดียวจะแต่งงานจะรักเพศเดียวกันจะรักเพศตรงข้ามจะมีความสุขด้วยตนเองจะมีสุขกับแฟนจะมีสุขกับอะไรได้ถ้าเรายังอยู่ในสติสัมปชัญญะ เพราะนั้นนั่นอยู่ในสิทธิทางเพศ แต่น้องเป็นเจ้าของบริษัทน้องมีสิทธิที่จะรับเลือกรับคนไหม เพราะฉะนั้นสิทธิของคนหนึ่งไม่สามารถไปก้าวก่ายสิทธิอีกคนหนึ่งได้ถ้าเจ้าของบริษัทเขาดูถูกน้องดูหมิ่นเหยียดหยามน้องอันนั้นผิดครับ แต่ถ้าเขาไม่รับน้องเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมครับที่เขาจะรับหรือไม่รับ ต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนเพราะเรามักจะบังคับให้คนอื่นมาทำตามใจเราโดยนึกว่าที่เราเป็นอยู่นั้นถูกต้องเรารักษาสิทธิ์ของเราแต่เราไม่รู้ว่าหน้าที่เราคือต้องรักษาสิทธิ์ผู้อื่นด้วย เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นผมตอบน้องตรงประเด็นไหม ถ้าเขาดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามเธอเขาผิด แต่ถ้าเขาไม่รับเธอเขาไม่ผิดอะไรเลยถูกหรือผิดไม่รู้ ถูกไหมเพราะการที่เราจะรักใครก็เป็นสิทธิ์ของเราใช่ไหมการที่เรารับใครทำงานก็เป็นสิทธิ์ของเราใช่ไหมครับแต่ถ้ารับไปแล้วก็ต้องถูกต้องตามกฎหมายแรงงานถูกไหมครับงั้นทุกอย่างมันมีกฎเกณฑ์อยู่
ถ้าสมมติว่าเราโดนแฟนนอกใจนี่ควรจะให้โอกาสเขาไหมครับ
อ๋อเขานอกใจอย่างเดียวหรือเขานอกใจด้วยนอกกายด้วย
นอกนอกใจอย่างเดียวครับ
นอกใจอย่างเดียวเลยเนาะ
ครับ
กายยังไม่ได้นอกกายนะ
ครับ
น้องว่ามันต่างกันไหมนอกใจกับนอกกายเนี่ย คือถ้านอกใจเฉยๆพวกเธอให้อภัยไหม ใครให้อภัยยกมือสิครับ มีคนให้บ้างแต่ถ้าเกิดมันนอกกายไปแล้วด้วยใครให้อภัยยกมือสิครับ ไม่ดีเลย แปลว่าน้องเอาคำว่านอกกายเนี่ยเป็นดัชนีชี้บ่งว่าคนนี้ไปแน่ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดน้องเอาอันนั้นเป็นตัดสินใจแล้ว น้องว่าผมควรจะเคารพการตัดสินใจของน้องๆไหมครับ เคารพครับเพราะฉะนั้นน้องก็ตอบตัวเองแล้วผมก็ตอบไม่ได้เพราะเรื่องนี้คนตอบต้องเคารพสิทธิของผู้อื่นด้วยถูกต้องไหม ถูกไหมครับเราไม่สามารถจะชี้นำได้เพราะมันไม่ใช่ถูกมันไม่ใช่ผิดมันไม่ได้มีกฎหมายบังคับโอเคเนาะ
การช่วยเหลือตัวเองเนี่ยทำให้ความจำเสื่อมจริงหรือเปล่าอ่า
มันทำให้ความจำเสื่อมว่า นึกว่าช่วยตัวเองดีกว่ามีเรื่องนั้นกับคนที่รักครับคือทำมากไปมากไปมันเลยคิดว่าเฮ้ยแบบนี้ดีก็แสดงว่าความจำมันเสื่อมว่าอีกอย่างมันดีกว่าใช่ไหม หรือใครว่าไม่ดี เงียบไปหมดเลยนะ นะเอาใหม่ดีกว่าว่าการช่วยตัวเองเป็นอะไร การช่วยตัวเองตรงกับคำภาษาอังกฤษว่า masturbation และถ้าเราดูคำว่า masturbation ในสิทธิทางเพศที่กี้ผมพูดไปแล้วสิทธิทางเพศเขียนไว้เรื่องหนึ่งเรื่องนี้ว่า บุคคลใดบุคคลหนึ่ง มีสิทธิที่จะกระทำต่อตนเองเมื่อเกิดอารมณ์และความต้องการทางเพศตามธรรมชาติ นะครับ และตอบสนองนั้นด้วยตนเองถ้าการกระทำนั้น ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพไม่ได้ทำให้ผิดเสื่อมเสียศีลธรรมวัฒนธรรมและไม่ได้ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนรำคาญการกระทำนั้นถือว่าถูกต้องตามสิทธิทางเพศสามารถกระทำได้ไม่ว่าจะเป็นโสด แต่งงานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นน้องจำไว้นะครับถึงแต่งงานแล้วก็ยังมีความสุขด้วยตนเองได้ไม่ผิดกฎหมาย เป็นม่ายหย่าร้างก็ทำได้สำคัญที่สุดคือสองสามอันอันที่หนึ่งเป็นธรรมชาติอันที่สอง ไม่เป็นอันตรายเนาะนะไม่เป็นอันตรายก็จะมีคำถามว่าสำหรับชายและหญิงนะผมตอบเป็นข้างๆแล้วกันเนาะสำหรับผู้หญิงครับน้องๆน้องๆผู้หญิงน้องๆสามารถมีความสุขเรื่องนั้นได้เพราะจินตนาการน้อยมันค่อนข้างจะบรรเจิดอยู่แล้วนะครับ การจะโดนนิดโดนหน่อยก็จะทำให้น้องขึ้นวิมานบนแดนดินอะไรก็ทำไปอย่าหมกมุ่นจนไม่ท่องหนังสือนะจ๊ะ คือถ้าเกิดทำพอประมาณเนี่ยนะครับทำพอประมาณเนี่ยสมองมันจะโปร่งโล่ง นะเพราะบางทีมันเครียดๆหายเครียดเนาะอ่าแล้วก็ท่องสือต่อไปแล้วถ้าทำมากไปนะครับ ส่วนใหญ่ผู้หญิงไม่ค่อยมากไปแต่ผู้ชายเคยมีน้องก็ถามว่าอาทิตย์ละสามหนมากไปไหมมากไปไหมลูก ไม่อาทิตย์ละสี่หนล่ะ ไม่ห้าล่ะ หกล่ะ เจ็ดล่ะ วันละสองครั้งล่ะ ไม่วันละสามครั้งล่ะ เออมีสามครั้งคนเริ่มไม่ไหวแล้วมันว่างงานมากไงไม่มีอะไรทำหรือเปล่าฮะ นะเอาแบบพอประมาณก็พอเนาะนะ สรุปว่าไม่อันตรายครับขอให้ทำพอประมาณ
อ่ะเอาละ
เพราะจากรู้ไหมครับน้องๆมีคนก็เคยถามเพราะเราก็ทำงานวิจัยเรื่อยๆว่าแล้วถ้ามันชอบทำไปเรื่อยเป็นไงสักพักเธอก็เบื่อเองอะ ใหม่ๆก็โอ้ยสนุกทำไปทำมานั่งเฉยๆดูทีวีดีกว่า